เอ้ยโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อวิกเตอร์ครับ
สวัสดีครับ ผมกันครับ
เออสวัสดีครับผมอองลีครับผม
สวัสดีครับกรณ์ครับ
สวัสดีครับคิมครับผม
สวัสดีครับโชกุนนะครับ ตันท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 ัน
โอ้โห
อวัยวะของ
เฮ้ย อันนี้คิมแน่อันนี้คิมแน่นอน
ไม่ใช่
อันเนี้ยดูจากรูปแล้วเนี่ยน่าจะเป็น
แปลกๆอะ
น่าจะเป็นน่าจะเป็นนิ้วครับ นิ้วโป้งฮะผมล้อเล่นผมล้อเล่นผมล้อเล่น ผมว่าน่าจะตาที่แบบกำลังหลับอยู่ ตาที่เขียน smoky eye ครับ
จริงเหรอ
ใช่ป่ะเหมือน smoky eye อ่ะ
Oh yes right right
นี่ถุงใต้ตา
แต่
ไม่ใช่ไม่ใช่ก่อนแน่ๆ
แต่ว่ามัน
ไม่มีการตอบไม่มีการตอบ
ไม่แป๊บนึงนะ แต่ว่าตาเขาดูเป็นตาที่ไม่ได้ถึงกับสองชั้นอ่ะ เป็นเหมือนตาแบบก้ำกึ่งอ่ะ
เฮ้ยคิม
เออแต่แต่แต่ดูแป๊บนึงนะ
แต่ว่า
ถ้าเป็นถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นตัวเองนี่ฮาเลยนะเอ่อ
แต่ยากเหมือนกัน
ขนตาเหรอผมก็แป๊บนึงนะแต่ขอดูดวงตาก่อน
ผมว่าโชกุน
เฮ้ยมันคือจังหวะวิ้งตาป่ะ
ไม่ใช่วิกไม่ใช่ไม่ใช่บิ๊ก
เออเอออาจจะโชกุน
เฮ้ย
รู้สึกไม่เหมือนตัวเองเอาจริงๆป่ะรู้สึกเหมือนเป็นวิกเตอร์ไม่ก็
ไม่อองลีนี่ไม่ใช่แล้วอองลีนี่น่าจะตัดออก
คือรู้สึกเหมือนเป็นพี่กันไม่ก็วิกเตอร์ไม่ก็คุณ
ไม่ใช่พี่กัน
ไม่ใช่วิกเตอร์ไม่ใช่วิกเตอร์
รู้สึกวิกเตอร์ป่ะเขารู้สึกอะเขารู้สึก
ไม่ไม่
ให้เขาตอบให้เขาตอบ
อ่ะพี่กันตอบ
อุ้ยยากว่ะอันนี้เอาจริงอันนี้จริงอันนี้ยากนะเนี่ย
ไม่ซีหรือเปล่า
ถ้าตอบไม่ได้คือถือว่าไม่
คุณแบบ
เอางี้นะครับ
คุณสังเกตหรือเปล่า
user ที่ดูอยู่นะครับ ลองคอมเมนต์บอกนะครับว่าทุกคนรู้ไหมเพราะผมไม่รู้ อ่าผมลองเดาเลยนะ ผมมาเวไม่รู้เลย
เอาเลยครับ
เกมนี้อ่ะ
ผมว่าคิมอะผมอะผมให้คิมเลยอะ
เดาแล้วอันเนี้ยพี่คิมไม่คิมหลับตายังไม่มีสองชั้นเลยเอาดิ
เอาตัวเองเหรอ
แล้วท่าประจำด้วย
ท่าประจำด้วยท่าประจำเลย
โอ้ยจำไม่ได้อ่ะ
จำไม่ได้
มันยากอ่ะโห
ซีไง
คุณไม่ซีกับตัวเอง
คุณไม่คิดคุณไม่ซีกับตัวเองไง
ซีไงแก
ไม่ก็ผมถามว่าซี้กับน้องๆหรือเปล่าแต่ผมอาจจะไม่ซี้กับตัวเองไง
เฮ้ย
ผมไม่ค่อยซี้กับตัวเองเท่าไหร่
สำเนียงคุณไม่ได้
ซี
ผมไม่ซี้กับตัวเองเท่าไหร่
โอ้โหรู้
โอ้นี่ผมรู้แล้วโอ้นี่รู้เลย
นี่เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่า
ผมชอบอ้าปากตอนถ่ายรูป
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
เย้
เฮ้ยคือทุกคนได้เต้นหมดเลยเหรอตื่นเต้นอ่ะ
อันนี้เป็นรูปองลีเหมือนเดิมหรือเปล่าฮะรูปรูปไต่รูปไต่
โยกกันเนี่ยตอนนี้เขาโยกกันเนี่ย
ย้ายแล้วย้ายรูป
แล้วโยกแล้ว
เบอร์ห้าประหยัดไฟ
ประหยัดไฟเบอร์ห้า
โอ้โห
โอ้โหอันนี้นี่กล้ามเป็นมัดมัด
นึกว่าปูอลาสก้า
อันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า
ไม่ใช่ผม
ไม่ใช่พี่กันนี่
ผมว่าผมรู้ด้วย
ไม่ใช่พี่กันแน่ๆไม่ใช่
พี่กันตัดออกพี่กันมีรอยสัก
เฮ้ยอันนี้อาจจะเป็นรูปเก่าไงเพราะมันมีเขารูปเก่านะ
ไอที่เก่าครับไม่มีทางอันนี้เป็นรูปที่พี่คิมเนี่ยยืนอยู่ทะเล
ไม่ใช่
ไม่ใช่ทะเล
ไม่ใช่ทะเล
ทะเลอะไรข้างหลังมาเป็นตึกอยู่เลย
ผมรู้แล้ว
ไหน
ใช่ปะเฮ้ยที่ไอ้นี่ปะ
ไม่รู้แต่เป็นพี่คิมแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับกล้ามอย่างนี้
ชัวร์
ไหลไหลเป็นอย่างนี้ด้วย
ตัวเพลง Water Bomb
ผมจำได้
กล้ามเป็นมัด
จำได้แบบพี่แบบฟิลดูอ่ะ
เสือสาว
เฮ้ยโห
โอ้โหอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายเลย
โหรู้เลย
โชกุนครับ
มีไม่กี่คน
เพราะว่าโชกุนก็มีจุดคนเดียวที่ชอบเอาแว่นคาดผมอะ
ฮะคนเดียวในโลก
คนเดียวในโลก
เอาอีก
ใน PROXIE ใน PROXIE
Exclusive
Exclusive มากเลยครับ
สรุปว่าเป็น
โชกุน baby
เออแปลว่าคนนี้
คนสุดท้าย
และนี่ก็คือจมูกมีไฝจมูกมีไฝเหรอวิกเตอร์ไงใช่ไหมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไม่ใช่จมูกแบบนี้คนที่ชอบทำจมูกใหญ่ๆอองลีครับ
ชอบทำจมูกใหญ่ๆป่ะ
ไม่แบบแบบมันจะทำมันจะแบบขยายแบบขยายเล็กออกใช่ไหมอองลีครับเออ
เขาหล่อนะเขาหล่อนะ
โอ้โหสองนิ้ว
เอามาดูเอามาดู
นิ้วเป็นป้องๆ
ไม่ใช่ของพี่อะไม่ใช่ของพี่แน่ๆเพราะเขา
ไหนก่อนเราดูหน่อย
เฮ้ยใช่ใช่ใช่ดูสี
นี่เหมือนเปล่า
เอ้ยเอ้ยเหมือนของอองลี
ที่สองลีก็ใกล้เคียง
อองลีมาเทียบดิ
ไม่ต้องดูว่าข้างไหนนะนี่มันคือข้างไหนนะข้างขวา
โคตรเหมือนนะ
นี้ป่ะ
เป็นนิ้วคุณเอาตรงๆป่ะ
เฮ้ยนิ้วคุณก็เหมือน
แต่มันเหมือนนิ้วหันออกเลย
ไม่เหมือนนิ้วคุณจริงๆนะพี่
ดูดูเส้นเลือดดูเส้นเลือดดูเส้นเลือด
ก่อนไม่ค่อยว่าก่อนก่อนไม่น่า
แต่ถ้าเห็นเล็บอาจจะรู้เลยว่าใครบ้าง
แต่ว่านิ้วไม่เหมือนคุณแน่นอน
แต่ปิดเป็นเพื่อนฉันก็ได้
ไม่ขอตอบนะ
อ่าตอบตอบตอบ
เอาก่อนทำให้ดูหน่อยเป็นไปได้นะ
เฮ้ยกลัวผมใบ้อาจจะเป็น
ก็เป็นไปได้
ใช่
ไอ้องลีก็ดูอาจจะใช่
ก็เอาจริงเหมือนนิ้วคุณเหมือนนิ้วตัวเองมากดู
อ่างั้นลองตอบ
อ่ะตอบก่อนแล้วกันครับ
มีแถวรอบบอ
ลุ้นมากข้อนี้ตื่นเต้น
โอ้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ๋อพี่ติ๊กครับ
ผมยาวเหรอ
ผมรู้ผมรู้
ผมรู้
พี่ติ๊กครับ
ใช่เหรอ
ใช่
ชัวร์
ใช่ใช่
เออเป็นไปได้นะเป็นไปได้นะเพราะติ่งหูยาวเออ
เออเป็นไม่ได้พี่ติ๊ก
ตอนแรกจะตอบโชกุนแต่ว่าพี่ติ๊ก
ใช่ใช่ใช่ติ่งหูใหญ่
ตอนแรกนึกว่าเป็นกุลแต่ไม่ใช่
ติ่งหูใหญ่มาก
ตอนแรกนึกว่าโชกุนแต่ว่าดูลักษณะแล้วเหมือนพี่ติ๊กครับทรงผมเหมือนพี่ติ๊กครับ
ทรงผมทรงผมทรงผมพี่ติ๊ก
ใช่ ไม่แต่หูอะสังเกตดี
ไว้ไว้
ใช่นี่ว่าพี่ติ๊กแหละ
ติ่งหูติ่งหูใช่พี่ติ๊กติ่งหูยาวมากฉันเคยสังเกตอยู่
พวกเราไม่มีติ่งหูเหมือนแบบนี้
ใช่ผมว่าพี่ติ๊กครับ
มีบุญนะเนี่ย
ผมว่าพี่ติ๊กพี่ติ๊ก
พี่ติ๊กครับ
หนึ่งสอง
ว้ายตอนแรกเกิดนึกว่าไม่ใช่พี่ติ๊ก
เกิดมาเป็นพี่ตั้น
ก็เป็นพี่ต้น
ไม่ใช่พี่ตั้น
เย
ไม่ได้
้
ธันวานี้ธันวานี้ยังไง
เฮ้ ฝากสุดสัปดาห์ของพวกเรา PROXIE ด้วยนะครับ
สุดสัปดาห์ PROXIE ครับ
ฝากด้วยนะ
แล้วรอดูลูกใหม่ๆกันเถอะว้า
รูปดีมากรูปดีมากผมบอกเลย
เป็นจังไงเป็นจังไง
ย